ตัวปรับแอร์ Auto นะครับ ของใส่ตัว V Plus ตัว อาร์ เอส นะครับ ตัว เอส วี นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นพวงองุ่นนะครับ มี ion ด้วยนะครับ อ่า เป็นไม่เคยใช้ในไทยครับ ตัวนี้มาจากญี่ปุ่นนะครับ ไม่เคยใช้ในไทยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม ก็เพิ่มพัดลมนะครับ ใช้งานปกตินะครับ ลดพัดลมใช้งานปกตินะครับ อ่า ผม front นะครับ ปกตินะครับ rear ปกตินะครับ ลดปกตินะครับ ลดปกตินะครับ อ่า ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้นะครับ ลดพัดลมนะครับ เพิ่มพัดลมได้ปกตินะครับ โหมดนะครับ อ่า ใช้งานปกติเป่าขาเป่าหน้า อ่า ทุกอย่างนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม เอ ซี on เอ ซี off นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ อ่า ตัวพัดลมปิดเปิดได้นะครับ ปกตินะครับ อ่า Auto นะครับ ก็ได้ปกตินะครับ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของเลือกอุณหภูมิขึ้นนะครับ ก็ได้นะครับ ตัวนอกจะมี high ด้วยนะครับ แล้วก็มี low ด้วยนะครับ อ่า กดสุดก็จะเป็น low นะครับ ต่ำกว่า สิบแปด ก็จะเป็น low นะครับ อ่า นะครับ ใช้งานปกตินะครับผม พร้อมใช้งานนะครับ อ่า ทุกอย่างใช้งานได้ปกติเลยนะครับ สวยๆครับ พร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้ test ครบมาแล้ว ผม test กับรถเลยนะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ สำคัญคือมี ion นะครับ พวงองุ่นแบบนี้นะครับคลายประจุลบนะครับ อ่า ตัวนี้ก็สวยๆครับผมประมาณนี้เลยนะครับ ion สวยๆ อ่า ใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันนะครับ อ่า ใช้งานได้หมดนะครับในนี้นะครับผม ก็ใครสนใจก็ทักมาได้ครับ มี ion ด้วยนะครับ หลักๆเลยนะครับผมโอเคครับ